สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ครับ
ครับวันนี้จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ตามต่อได้ครับผมแนวทางลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะ
ครับ
ครับวันนี้อูน้ำชัยจะ
นำเสนอของ
มานำเสนอครับ
ผมพ่อแสวงเนาะครับ
ครับ คือว่าเดินดีนะครับผม
ครับ
เด็กพ่อแสวงครับ ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ ฟังเสียงพอแล้วก็ ให้เพิ่นวิเคราะห์แม่นให้เพิ่นวิเคราะห์ตัวเลขไปนำครับผมเพราะว่า
เบิ่งบรรยากาศนำครับผม
เลขเด่นลาวพัฒนาเพิ่นก็เข้าดีครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ขอขอบพระคุณพ่อแสวงครับ
ครับ ที่ให้แนวทางเนาะครับได้ถ่ายทอดให้แฟนคลับทางช่องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับ
ครับเดี๋ยวฝากลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เลยครับผมว่ามื้อแลงนี่ก็ จะได้นำไป เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผมลาวพัฒนาพ่อแสวง
ครับ
ยี่สิบสี่พฤศจิกายนครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
ครับ พ่อครับบุญน้ำใสสวัสดีครับ
สวัสดีลูกสวัสดีลูก
ครับ
ก็มาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ได้พอขายของดีป่ะครับวันนี้
เดี๋ยวพ่อได้ขายอยู่ด้วยเหรอ
อืมครับ
โอ้
ขายก๋วยเตี๋ยวไก่อยู่นครปฐมเด้อครับผม
ครับ
โอ้สุดยอดอีหลีเนาะเลขเด่นลาวเพิ่นนี่ ครับ อูน้ำชัย ถ้าได้ติดตามพอจะรู้เด้อเพราะว่า
ครับ
เลขเด่นเพิ่นนี่ หลุดยากครับพี่น้องครับ เอา มื้อนี้ก็ มานำเสนอให้ พี่น้อง เอฟ ซี ของอูน้ำชัยได้รับชมรับฟังกันครับพ่อ
ครับ
ลาวพัฒนาครับยี่สิบสี่พฤศจิกายน
เลขเด่นกับตัวเก่าละ
ครับพ่อ
ศูนย์สองสี่ละ
หนึ่งสองสี่ครับ
ศูนย์สองสี่
ศูนย์สองสี่
ครับ
ตัวเก่า
อ๋อ เอา ศูนย์สองสี่
ครับ
พบกันก็ เดี๋ยววันนี้ตัวน้องเชเสียวตัวนี้ประกบให้ไปเลย มันมีตัวประกบอีกอยู่ตัวหนึ่งอยู่
หมายถึงลาวบ่พอนี่
เล่าเล่านี่เขากัน
อ๋อนี่ ตัวเด่นยังเป็นตัวเก่าอยู่ที่ให้น้ำเชียพารวย
ตัวเก่า เออไอ้ตัวเก่าอยู่แต่ว่าเอาตัวประกบสิเปลี่ยน
โอ้มีมีมีสุดสำรองให้
มีสำรอง
ครับผมเอาครับพี่น้อง
ตัวสำรองก็สามสี่สามสอง
สี่สามสองประกบศูนย์สี่สองนี่บ่ครับ
ครับ
เออศูนย์สี่สอง
เอาลองเบิ่งครับผม
มันได้แค่ มันก็บ่ได้หลายเลย
มันเบิ้ลตัวนี้ครับผม
ฮะ
มันซ้ำกันมันเป็นเลขเบิ้ลตัวนี้
มันมันเด่นสี่กับสอง
ครับ
ก็สิให้สี่สี่สี่สอง
เอา
สี่สี่สี่สอง
สี่สี่สี่สองเนาะครับ
ครับ
อืม
เลขลาว
สามสี่สามสี่สามสอง
สามสี่สามสองครับ
มีแค่นั้นล่ะกันเบิ้ลก็ สองสองสี่สี่เท่านั้นล่ะ
ครับ
ครับผม
สองสองสี่สี่ครับผม
เอาเห็นลองเบิ่ง
สี่สี่สองตัวนึง
สี่สอง
เพื่อมันกัน
ครับ
สี่สองเอาแล้วพ่อ
เอาเรา
ครับผม
ครับ
เออแค่นั้นมีแค่นั้นล่ะ
โอ้นี่พ่อจะมีสูตรประกบอีกตัวหนึ่งครับผม
ครับ
อันนี้อันนี้มันติดติดติดทั้งบนทั้งล่างเลยเนี่ย
โอ้นี่ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
สี่สามสองอ่ะ
ครับ
สี่สามสองเนาะครับ
เก็บเฮ็ดเบิ่งแล้วมันก็บ่หลุดหลายงวดเจ็ดแปดงวดแล้ว
เอา ก็เป็นเลขที่บ่ถิ่มกันหลายเลยครับผมกับอันที่เพิ่นลงให้กับน้ำเชียร์พารวยครับพี่น้อง
บ่ติดมันหลาย บ่ติดมันหลายหรอก
ครับ แต่ว่ามัน
กันซ้นมาหลดนะกันซ้นน่ะ
ถ้าส้นน่ะมาแล้วติพ่อ
เออซ้นมาหลด
ส้นสี่กับสอง
กันบ่ซ้นกันบ่ซ้นจับคู่เขาหลด
ครับ ถ้าถ้าส้นเนี่ยตัวเด่นมันจะมาอันบ่พ่อ
มาเลย
อืม
ปกติเฮ็ดเบิ่งนะเจ็ดแปดงวดตั้งแต่งวดมันออกเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าน่ะ
ครับ
เฮ็ดมา
โอ้นี่ก็ถือว่าสุดยอดครับผม เด่นศูนย์สี่สองครับ ตัวเน้นตัวเด่นเอาพิจารณาเบิ่งมีสามตัวบ่พอ
สามตัวสามตัวสิให้ให้เลขบนในศูนย์สี่สี่กับศูนย์สองสองนี่เด่น
ศูนย์สี่สี่ครับ
เออศูนย์สองสอง
ศูนย์สองสอง
ศูนย์หนึ่งสองครับ
ศูนย์สองสอง
ศูนย์สองสอง
ศูนย์สี่สี่ศูนย์สองสองเป็นเลขเบิ้ล
แค่นั้นล่ะตัวตัวประกบมันตัวนั้นมันตัวเบิ้ลมันตัวเลขมีเห็นสิเบิ้ลอยู่นะมันส่วนหลายไหม
ครับ
ปีอาทิตย์นี้บ่ทันได้เบิ้ลนะครับผม
เออว่าท่านสิเบิ้ลเนี่ยคือว่าสิเบิ้ลอยู่
บ่แน่เด้อครับพี่น้องลองภายในหนึ่งอาทิตย์จะสิมีเบิ้ลอยู่เด้อครับผมจันทร์พุธศุกร์นี่ลองเบิ่ง
ครับ
เพราะว่ามันเลขมันชนกันซ้ำๆอยู่ครับพี่น้องสี่สี่กับสองนี่
เลขมันต้นเออสี่กับสองต้นหลายหมด
ครับ
กันลูกกันลูกเป็นยงเลยเมื่อเนี่ย
<laughs> ถ้าเข้าก็เข้า
กันลูกลูกลูกเป็นม่วงเลยเนี่ย
ครับผมเอาลองเบิ่งครับผม แนวทางตัวเลข
ครับ
สี่กับสองนี่ถือว่าเด่นเด้อครับผมอยู่ในอ่าในงวดนี้ครับพี่น้องเนาะกับมีหลายสำนักอยู่ครับพ่อที่ติดสี่ติดสองนี่ครับ
เมื่อเลขมันมาสูตรเก่าเนาะเลขอะมันสูตรเก่าก็มาได้จังซี่แหมคันคันมันหลุดก็หลุดตั้งงวดนั้นล่ะงวดที่ดอกสามเก้านั่นล่ะ
ครับ
มันก็เดินมาจังซี่ล่ะมันก็มาตลอดอยู่เด้ล่ะมันหลุดเด้ล่ะ
เลขเคยออกก็ออกได้เด้อครับพี่น้องสี่สองวันพุธ
โอ้ยมันดอกได้หมดได้เลขเนี่ย
เห็นระวังให้ดีครับผม ครับห้าสี่ไหลออกเรื่อย
ครับ
หรือว่าจะเป็นสี่สองสองก็ได้เด้อครับพี่น้องระวังให้ดี
เออเออเลขระวังเด้เลขตัวนี้
ครับระวังให้ดีเอาลองเบิ่งครับผม
ครับ
ให้อูนำชัยได้นำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง
เป็นแนวทางเนาะครับพ่อ
ครับ
เออเป็นแนวทางเลขก็มีเขาไม่หลุดอยู่ล่ะ
ครับ
มันมาก็ยังเอามาก็พลาดไปก่อนนั่นล่ะ
ครับ ได้เกี่ยวข้าวไปแล้วพ่ออยู่ทางบ้านครับ
โอ้เพิ่นเพิ่นดูแล้ววะ <coughs> แล้วล่ะมั้ง
อืม
บ่ได้เฮ็ดนะให้น้องเฮ็ด
ครับ
ครับ
บ่บ่เฮ็ดนะสิบกว่าปียี่สิบปีแล้ว
ครับ
อืม เอาก็รบกวนพอส่ำนี้เนาะ
เอา ครับ
ครับ
หวยไทยยังเอาพื้นกันเลย
อ๋อไว้มื้อไทยมื้ออื่นจั่งโทรเด้อ
ครับ
อู๋นำไชยครับ
ครับ
เงินตัวมา
ครับ
ตัวตัวเด่นมันไหนล่ะตัวเด่นน่ะ
ครับ รอตัวตัวประกบติพ่อ
เออตัวเด่นน่ะเก้าศูนย์หนึ่งน่ะตัวเด่นมันน่ะต้นศูนย์กับหนึ่งแหละงวดนี้
ครับ
เอ็กเดียวตัวใดศูนย์กับหนึ่งนี่
ครับ
มีแค่นั้นหวยไทยอะ
ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นให้อู๋นำไชยมาตามครับผม
ครับ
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 เอาคลิปนี้ก็สวัสดีครับพ่อ
ครับ
เออสวัสดี
เอาขอบคุณครับพ่อ สวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับ
เอาครับก็ได้ตามหวยลาวพัฒนาเนาะครับของ
ครับ
พ่อแสวงครับก็ได้ตามเป็นตัวเด่นตัวเดิมเนาะครับศูนย์สี่สองครับ
พ่อแสวง ตัวประกบ
สี่สามสองครับ
ครับ
จับคู่ครับสี่สี่สี่สองสามสี่สามสองครับ
กันเบิ้ลครับ
กันเบิ้ลครับสองสองสี่สี่ครับ
เอาสามตัว
สามตัวศูนย์สี่สี่ศูนย์สองสองครับ
เอาพิจารณาเบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวจะฟ้าวลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับ
ครับ
อ่า เลขเพิ่นกับน้ำเชียร์พารวยก็ลงไปแล้วครับ แต่ว่าก็พอดีเพิ่นว่าเพิ่นก็มีตัวประกบที่เด่นออกมาอีกชุดหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ก็เลยอยากจะมานำเสนอพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี พร้อมกับเป็นเลขชนกันอยู่ครับผม ครับกับมีสี่สองครับผมที่ว่าเลขเด่นๆครับ เอาท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดี
ครับถูกหวยเลยเงินนำกันนะครับอยู่ดีมีแห้งทุกคนครับอ่า
ครับมื้อแลง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ